ภาษาสุพรรณวันละคำวันนี้นะคะ เสนอคำว่า ขี้กะปุ้น ขี้กะปุ้นเนี่ย มันเป็นผงตะกอนหรือว่าฝุ่น ที่อยู่บนน้ำนะคะ คือเนื่องจากว่าสมัยก่อนนะ ย้อนไปเมื่อสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วนะคะชาวบ้านเนี่ยยังใช้น้ำที่เป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำบาดาลที่เขาเจาะบ่อกันนะคะน้ำประปามาไม่ถึงเนาะก็เลยต้องเอาใส่โอ่งใหญ่ๆตุ่มเขาเรียกอะไรเราเรียกโอ่งโอ่งใหญ่ๆสูงๆนะคะเอาไว้แล้วพอ เราเปิดใช้ปิดบ้างเปิดบ้างเนี่ยผงก็จะลงไปอย่างนี้นะคะ เราต้องใช้ส้านส้มเนี่ย แกว่งแกว่งแกว่งเพื่อให้ไอ้ขี้กะปุ้นขี้ผง มันลงไปนอนก้นอยู่ข้างล่างนะคะ คำว่าขี้กะปุ้นหมายถึง ผงฝุ่น หรือสิ่งสกปรกที่ลอยอยู่เหนือน้ำนะคะทุกคน ขี้กะปุ้น ภาษาสุพรรณหมายถึง ผงฝุ่นที่ลอยอยู่ในน้ำนะคะ